สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมไปแล้วครับ วันนี้ผมนะครับ ก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ โหลด SCR Pro ครับ หรือเป็นโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ นี่โปรแกรมที่ผมใช้อัดนะครับนี่โปรแกรมนี้ นะครับ ที่อัดก็ วิธีโหลดก็โหลดง่ายๆครับ แต่ท่านผู้ชมจะต้อง root ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะสอน root อีกทีนึงนะครับเพราะว่าอาจจะยาวนะครับ อาจจะต้องรีเครื่อง อาจจะต้อง สับเปลี่ยนตัดต่อเครื่องตัดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ โอเคครับ มาเรามาเข้า Google นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ เข้า Google นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เข้า Google นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ นะ SCR Pro ครับ เข้า Google มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ค้นหาตามผมนะ ก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเดี๋ยวก็เจอนะครับ นะ ก็จากนั้นนะครับ มันก็ จะมีคอมเมนต์อธิบายบอกนะครับ ใครอ่านออกก็อ่านไปนะ แต่ผมก็อ่านออกแต่ขี้เกียจไปนั่งแปลแต่ละตัวนะครับ เพราะว่ามันลำบาก ก็สิ่งที่ต้องการเลยนะครับ ก็คือ ซูมไม่ได้อ่ะ ก็ต้องการ Android Jelly Bean เอ้ย ต้องการ Android Cupcake อะไรนะ Android เขาเรียก Android เลยวะ Android 0.4.0.3 อ่ะ Android อะไรวะ เขาเรียกไอศครีมนะไอศครีมกับอะไรสักอย่างไอศครีมอะไรสักอย่าง นั่นแหละ จนถึง Lollipop นะ จนถึง Marshmallow ก็รองรับนะครับ หรือสูงกว่านั่นเองก็คือ Android 7 อ่ะ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ยังไม่ได้อ่านเลยแต่มี Android 7 มาแล้ว แต่ยังเป็นตัว Official อยู่ ยังไม่เป็นตัวแบบของ Samsung นะครับ ก็กดเข้าไปที่เลื่อนแล้วค่อยๆเลื่อนมานะ ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ปุ่มสีฟ้านะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวนะครับ กดนะครับ คือมันจะขึ้นยากนะ กดไปนะ ถ้ามันไม่ขึ้นนะ ก็กด refresh ใหม่นะ เดี๋ยวไอ้เหี้ย เอาใหม่โทษขออภัยครับ ขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับ ขออภัย เมื่อกี้เผลอพูดโทษทีครับ ขออภัย แล้วรู้สึกว่ามันก็จะถามเราใช่ไหม ถามเราว่า ว่าไอ้รูปเนี่ย ทั้งหมดที่เป็นรูปรถยนต์นะครับ บางมันก็จะถามไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ได้รูปหน้าร้าน รูปต้นไม้ รูปอะไรที่มัน request มานะครับ ก็กดยืนยันนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติเลยนะ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะแท็บ status bar ของคุณนะครับ มันขึ้นมาให้โหลดเลยนะครับ เฮ้ยเชี่ยลืมปิดทีวีอะเหี้ยคลิปลืมปิดทีวีไอ้ชิบหายลืม มันก็จะมาอยู่ในดาวน์โหลดของเราครับ รุ่น Android ส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับ ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ก็กด เข้าไปนะครับ หรือกดแท็บด้านบนนะครับ ตอนแรกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าติดตั้งไม่ได้นะครับ นะให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ถ้าติดตั้งแล้วมันเขียนว่าถามอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะถามอะไรสักอย่างนะ แล้วก็กดเข้าไปนะที่ตั้งค่านะครับ ให้มาที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ พวกอะไรวะ เดี๋ยวนะหาก่อนทักครู่ การเข้าใช้งานนะ กดการเข้าใช้งานแล้วก็ ค่อยเลื่อนนะ มันจะมีอันนึงอะที่ถามว่าเราจะสามารถโหลดแอป ผ่านทาง สามารถผ่านทาง อันนี้ได้นะ ผ่านทาง ป้องกันเปล่าวะนี่ไงป้องกันนะครับ แล้วก็กดติ๊กแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักอนุญาตให้ติดตั้งแอปจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ Google Play Store หรือ Play Store นั่นแหละนะ นะครับ ผมใช้รุ่นโน้ต2นะครับ พอโหลดมาก็ติดตั้งนะครับแล้วท่านผู้ชมก็เข้าแอปเลยครับ กดเข้าแอป กดตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่คุณจะอัดหรือว่าตามเครื่องนะ บางทีเครื่องอาจจะแหลกนะ คือผมไม่รู้เข้าไปมันจะหลุดหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกัน ถ้าหลุดนะ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ ขอจบคลิปเลย